สิ่งที่คุณจะได้ไปจากคลิปนี้นั่นก็คือการวาดรูปในสไตล์ของเรานั่นเองนะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มกันเลย ถ้าจะให้พูดกันตรงๆอ่ะนะ ความจริงแล้วแรงบันดาลใจมันก็มีอ่าทุกที่และทุกเวลาเนาะ เราสามารถหาแรงบันดาลใจได้จากที่ไหนก็ได้ และเวลาไหนก็ได้เนาะ ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาทั้งท้องฟ้ารถยนต์หรืออาชีพต่างๆได้ก็เช่นแบบวินมอเตอร์ไซค์หรือว่านัก cast เกมอะไรอย่างนี้ มาทำเป็น character design ที่เราต้องการได้เช่นกันเนาะ ความจริงเนี่ยจุดเริ่มต้นการวาดภาพของทุกคนมันก็จะมีอ่าจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันเนาะ มันก็จะมี skill ที่เริ่มต้นมาไม่เหมือนกัน เช่นบางคนเนี่ยก็แบบวาดรูปเก่งเลยตั้งแต่แรกๆ หรือบางคนก็จะอ่อนตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเหมือนเราเนาะ ซึ่งถ้าจะพูดจริงๆว่ามันวาดยังไงก็คือเราก็ต้องศึกษาหาความรู้เนาะว่ามันวาดยังไงว่า anatomy เป็นยังไงเออหรือลงสีลงเงาแบบทำให้ภาพมันละมุนนู่นนั่นนี่ยังไงก็คือเราก็ต้องศึกษาเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปศึกษาขนาดนั้นเราก็จะมาพูดย่อๆฉบับเราในคลิปนี้กันนะ โอเคเราก็จะมาเริ่มร่างกันก่อนเลยนะคะ ส่วนที่เห็นว่าเราเอารูปตัวอย่างมาดูอะตอนนั้นคือจำวิธีวาดตาฉบับตัวเองไม่ได้เว้ยก็เลยไปหาของเขามา โอเค อันนี้เราก็จะอยู่ในขั้นตอนการวาดผมแล้วก็เครื่องประดับผมกันเนาะโอเค ไปดูกันเลย
Like a star in the sky.
ถ้าใครอยากจะวาดผมให้มันเรียวสวยหน่อยเราก็แนะนำให้แบบตวัดอ่าเส้นเยอะๆเนาะมันจะได้แบบเออเรียวสวยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะทำการวาดหนังสือเวทมนต์ที่เป็นของประดับตกแต่งฉากกันเนาะแล้วก็อันนี้เรากำลังวาดเสื้อคลุมนะฮะเป็นแบบเสื้อคลุมที่อยู่ตรงอ่าส่วนบนอะเออนั่นแหละ ก็จะแบบใส่ดอกไม้เอออะไรเออแล้วก็เป็นอ่ารูปภาพที่ตัวละครมันวาดขึ้นมาเนาะคือตัวละครเนี้ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากท้องฟ้าตอนเย็นๆเว้ยแล้วเราก็กะว่าจะให้นางเนี่ยเป็นอ่า character ตัวแทนเราตัวที่สองเนาะโอเคว่าแต่จะลงสียังไงล่ะ ส่วนตัวเราเราจะลงสีผิวก่อนเนาะเพราะว่าแบบเป็นสิ่งที่ลงง่ายแล้วก็ลงแล้วมีความสุขเนาะมันแบบเออลงแล้วตัวละครแบบมีออร่าเปล่งประกายมันก็แบบเออรู้สึกภาคภูมิใจนะ ตัวผมเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีชมพูเนาะตามสีท้องฟ้าเนาะแล้วก็จะใช้สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าเนี่ยปาดเป็นเงานิดนึงเนาะแล้วก็เราจะใช้อ่า layer ชนิดวางซ้อนเนาะแล้วก็ใช้สีดำเนี่ยค่อยๆปาดลงไปเป็นเงาของผมเนาะเราจะใช้เป็น brush ค่อยๆจางนะในการลงเงา อย่าลืมนะว่าต้องปรับอ่าประเภทของ layer เป็นวางซ้อนเนาะถึงจะได้แบบนี้เนาะโอเคกันไปดูต่อกันเลยนะ อันนี้เผื่อคนสงสัยนะว่าทำไงเมื่อกี้เราถึงแบบมันทำให้อ่าภาพดูสว่างขึ้น เราจะใช้ layer ชนิดเพิ่มเนาะเพื่อที่จะเอา airbrush เนี่ยปาดสีลงไปก็ทำให้สีดูสว่างขึ้นเนาะอันนี้ต่อสำหรับคนเผื่อไม่รู้นะ โอเคไปดูเราลงสีส่วนต่างๆกันต่อเลย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ เราชอบอ่าวาดกระโปรงก่อนแล้วเราค่อยมาวาดขาเออ มันแบบรู้สึกว่าเออมันถนัดดีอ่ะเออ แบบ ไม่รู้นะความรู้สึกส่วนตัวแบบชอบวาดอย่างนี้ ชอบแบบวาดกระโปรงก่อน แล้วก็ค่อยวาด ขาทีหลังเนาะโอเค อันนี้เราก็จะใส่ตัว detail อ่าตัวแบบของตกแต่งเช่นพวกยาอะไรทำนองนี้เนาะ ก็ถามว่ายาที่เป็น potion ที่อยู่ตรงด้านล่างเนี่ย ลงสียากไหมมันก็ไม่ได้ลงยากนะ มันก็แบบ เออ แล้วแต่แล้วแต่คุณอะแต่แต่แต่สำหรับเรานะ มันลงง่ายดี พวกของเหลวอะไรพวกเนี้ยเออ โอเค ต่อเลย
お前はもう死んでいる。
ตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงการวาดพื้นหลังเนาะก็จะมีแบบตอนนี้เราก็จะลงสีอ่าองค์ประกอบที่เป็น องค์ประกอบรองก่อนแบบพวกควันพวกอะไรพวกนี้เนาะอันนี้เราก็จะเริ่มวาดพื้นหลังแล้ว ตอนนี้ก็มโนไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าแบบ ไม่รู้ว่าจะเอาพื้นหลังยังไงดี แล้วก็เออคิดขึ้นมาได้ว่า เอองั้นเราให้ตัวละครอยู่บนเมฆดีกว่า ตามคอนเซปต์ที่เป็นเมฆอยู่แล้ว ให้น้องไปอยู่บนก้อนเมฆเลยสิ เออใช่ก็เป็นบรรยากาศของน้องยืนอยู่บนก้อนเมฆยามเย็นอย่างนี้นี่เองเนาะ ตอนนี้เราก็ได้อ่าวาดน้องเมฆของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอแปะผลงานหน่อยนิดนึงนะแปะ บอกเลยค่ะว่าเป็นอ่างานวาดที่เราภูมิใจมากๆงานหนึ่งนะคะแบบแบบไม่คิดว่าตัวเองจะวาดสวยขนาดนี้แบบสีมันละมุนทุกอย่างละมุนก็คือดี สามารถติชมผลงานเราได้นะคะเราจะเอาการติชมนั้นเนี่ยมาแก้ไขเนาะเพื่อที่จะให้งานวาดเนี่ยเราดีขึ้นมากกว่าเดิมเนาะสามารถบอกว่าควรแก้ตรงไหนได้เนาะและนี่คือคลิปการสอนวาดรูปครั้งแรกของเราก็ถ้าอยากให้พัฒนาหรือ เปลี่ยนตรงไหนแก้ยังไงก็สามารถบอกเราได้เนาะเพราะว่านี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกัน มันไม่ดีตรงไหนก็สามารถบอกเราได้เนาะแล้วก็ ยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคลิปสอนวาดที่ดีขนาดนั้นเนาะ และแน่นอนว่าเราจะกลับมาทำอีกนะคะถ้าเรามีโอกาสนะเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้นะคะบ๊ายบาย